ศาสตราจารย์ดร.สุภชัย ปทุมนากุล รองปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานกล่าวเปิดการประชุมเครือข่ายคลินิกเทคโนโลยี ประจำปี 2563 และมอบนโยบายการขับเคลื่อนงานด้านอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม สู่เศรษฐกิจฐานราก พร้อมมอบประกาศเกียรติคุณแก่อาสาสมัครวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรืออสวท ที่มีผลงานดีเด่นรวมทั้งได้มอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่หมู่บ้านที่ผ่านการประเมินในปีงบประมาณ 2563 ที่โรงแรมมารวยการ์เด้นกรุงเทพมหานคร เพื่อเป็นการส่งเสริมการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการเพิ่มศักยภาพภาคการผลิตและเศรษฐกิจชุมชน โดยอาศัยความร่วมมือของสมาชิกอสวท ที่ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการนำความรู้ด้านวทน.ไปเผยแพร่สู่ชุมชน พร้อมกับการนำปัญหาและความต้องการของวทน.ของชุมชนมาสู่อว.เพื่อร่วมกันดำเนินการแก้ไขปัญหา หรือตอบสนองความต้องการของชุมชน และเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่เยาวชน ครูอาจารย์และประชาชนทั่วไปในพื้นที่สำหรับการประชุมดังกล่าวมีการนำเสนอการดำเนินงานของเครือข่ายคลินิกเทคโนโลยีในแต่ละภูมิภาค ประกอบไปด้วยภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคกลาง และเพื่อหารือแนวทางการขับเคลื่อนงานด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมในพื้นที่ผ่านเครือข่ายคลินิกเทคโนโลยีในแต่ละภูมิภาค นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเสวนา Show and Share Success Care ซึ่งเป็นกิจกรรมยกตัวอย่างการบูรณาการขับเคลื่อนด้านวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เพื่อเป็นกรณีศึกษาในการพัฒนาพื้นที่ต่อไป